สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม DmC Vergil Downfall กันใน mission ที่ สี่ กันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยว่า Vergil จะจะกลายเป็นคนชั่วอย่างเต็มตัวหรือยัง หรือว่าจะต้องจมดิ่งสู่ความมืดและความโกรธและเครียดแค้นอีกอะไรอีกมากหรือไม่ แต่ใน mission สี่ นี้ครับ ผมขออนุญาตใช้ Devil Trigger นะฮะ เพราะว่าศัตรูเริ่มโหดแล้ว สังเกตจากสาม mission สามนี่ผมก็ลดไปเยอะแล้วนะเลือด <laughs> แล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ภาคนี้ถ้าจะบอกให้พูดตามตรงมันเหมือนว่าเป็นภาคที่ทำไมเวอร์จิลถึงเป็นคนชั่ว เพราะว่าตอน จบของ DMC เวอร์จิลยังเป็นคนดียังบอกว่า I love you ดันเตอยู่เลย ดันเตถึงกับพังงะก็จะจะเล่นน้องตัวเองแล้วไม่ใช่ รู้สึกว่าด่านที่เราผ่านมานี่ทำให้หัวใจแผลเราหายเหลืออีกหนึ่งแผลนะครับ
Response to Dante.
กูโดมาจากดันเตอะ
Remember?
แม่ของของเราให้เธอให้ให้เขามั่วและแปลอะไรนักหนา
Admired his impulsiveness.
เอ้ยเริ่มเริ่มไม่ทันเริ่มไม่ทัน
You should find her.
คุณต้องหาเธอ และแสดงให้เธอเห็นว่าคุณทำอะไร และจบเรื่องนี้ซะ ก็คือเวอร์จิลนี่ต้องไปหาคนที่ให้สร้อยดันเต ซึ่งก็คืออีฟหรือเปล่าจำชื่อถูกหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งเป็นแม่ของดันเตและเวอร์จิลนั่นเอง นี่ฮะอีฟน่าจะอีฟนะ ไกลไกลมาก จะไกลไปไหนวะเนี่ย โอ้โหยกูอยู่ไกลไปไหมเนี่ย มาแล้วฮะ โจทย์ ไอตัวนี้น่ารำคาญพอกันเลยฮะ มาสิเว้ย เดี๋ยวลืมท่า จึ๊กจึ๊กจึ๊กเฮ้ยชุบชุบชุบสู้ไม่ได้หมุนไปก่อน สู้ไม่ได้หมุนไปก่อน หมุนไปก่อน พ่อสอนไว้ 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 พ่อสอนสอนสอนไว้ สอนไว้ สอนสอนสอนไว้อีชื่อว่าท่าโหดไอ้จึ๊ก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 มึงมานี่ มึงมาลองท่านี้ไอ้ซึมาเลยมา มึงมาเลยมา ผมว่าผมเกลียดตัวฮาร์ปี้มากเลย ปึ๊บมึงก็มานี่สิเว้ย เจอ Rider Kick เจอ Rider Kick ไปหน่อย เคยดูไหมมาไรเดอร์ ไอ้จื้อจื้อจื้อมึงก็มึงก็มึงจะต่ำไปไหน กูมองไม่เห็น ไอ้ Rider Kick Rider Kick Rider Kick นี่ โอ้ย ได้ double S อีกแล้วจึ๊บนี่ เริ่มแล้วครับ ความทรงจำในการเล่นรอบที่หนึ่งเริ่มกลับมาเรื่อยๆ เหมือนเหมือนเวอร์จิลเลยเริ่มชั่วเรื่อยๆ ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลย มาแล้วฮะ ได้ยินเสียงคนร้อง นั่นคืออีฟแม่เรานั่นเอง ต้องตามไป ดู
Don't worry, Mother.
อย่าห่วงไปเลยท่านแม่
Your nightmares will soon be over.
ฝันร้ายใกล้จบลงแล้ว ไอ้ยะ ไปพุ่งแบกแดนเอ้ยแบกแบกแดนอะไรเบรกแดนก็ไปเลย โอ้โหน้ำมันไหลไปไหนวะเนี่ย โอ้จะเอาฟ้าผ่าตกใจตกใจอืมเดินอย่างเท่เดินอย่างเท่ จึ๊บ จึ๊บ แน่นอนพื้นที่โล่งอย่างนี้ไม่ได้ปล่อยให้กูเข้าง่ายแน่นอนมึงมาเลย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  จึ๊ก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 มึงจะเอากูเหรอปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บซึบอุ้ย Rider Kick Rider Kick ติดประตู ชึบชึบซึบปึ๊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 บโอ้ยแหลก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  เอ้ยนี่นี่มา มาเลยมา มาเลยมาเลยชึบปึ๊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 บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 มาสิเว้ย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  ซักซิกซักซิกซักซิกเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวบินบินนั่นใช่ไหม โอ้ไม่โดนดีไม่โดนไม่ได้หลบเลยนะไม่เห็นไม่สังเกตมองแต่ตัวหน้าเอ้ยอู้บ้าแล้ว ไม่ไหวละขอใช้ Devil Trigger ยิงหน่อยเถอะวะ ชาร์จ อี อีซึบับนี่ ปึ๊บ โอ้โหสองตัวรอกูเลย เฮ้ยช่วยช่วยช่วยเดี๋ยวแค่ท่าหากิน ไอ้ชีซักกะซิกซักกะซิก อุ้ยเกือบ เกือบเกือบ มึงอ่ะมึงอะมานี่มึงอะมานี่เอาจะเรียกให้มันมามันก็ตายซะก่อน เฮ้ยไปลุยกันต่อเลยครับ เฮ้ยเลือดเสียน้อยไปรู้สึกว่าเริ่มละเริ่มละเริ่มเข้าฝักละเพราะว่ารอบแรกทุลักทุเลแบบพอสมควร ตามไปจะไปบอกแม่ว่าผมฆ่าดันเตมาโดโดสร้อยดันเตมาด้วย ไม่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 มีกงกังอัพเอ๊ะเดี๋ยวกันนะ ผมจำได้ว่า มันน่าจะมีอะไรแถวๆนี้นะ ไม่มีมั้งหรือมี อ๋อนี่ไงมี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ฟืบฟืบนี่ อ๋อเก็บอันนี้รอบแรกผมไม่ได้เก็บนะฮะ รอบแรกผมเดินเลย <laughs> เดินเข้านั้นไปก่อนแล้วมันเข้าซัดตีนเลย ทำให้ผมไม่ได้เก็บ ชึบปึ๊บปึ๊บนี่นี่ไม่มีตกไม่มีตกเฮ้ยมาตกเติกอะไรมันเป็น mission เก่าๆไปแล้วตอนนี้เราพัฒนาแล้ว อืมก็แข็งเหลือเกินไม่มีอะไรฮะเราเก็บแล้ว อะมุมกล้องมึงก็หมุนยากเหลือเกิน <laughs> ไอ้มุมกล้องนี่พอตีไปเรื่อยต่ำลงเรื่อยนี่มันลำบากนะเพราะไม่เห็นไอ้ตัวบินเนี่ย มาเลยมา ท่านแม่ อาจจะ
Almost there.
เจ๋งกว่านี้มีอีกไหมเจ๋งกว่านี้อีกไหมกูไม่น่าเรียกมันเลยเรียกมันเลยโอ้จะปุ๊บกูว่าแล้ว เฮ้ยซึบวับ มึงอะไรชาร์จอะไรชาร์จอะไรอื้อจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ไม่ได้กินหรอกน้องเอ้ยพี่โปพี่หลบจนโปพี่หลบจนโป โอ้ยมึงอย่าฟันอย่างนั้นสิกูเสียว โอ้ยมึงก็ เวิบเวิบเวิบ เอา พยายามฟันฮาร์ปี้แต่เรื่อยตายก่อน มานี่มาไอ้ฮาร์ปี้เนี่ยมากูรำคาญมึงจริงๆเลยมา เอ้ย มึง เอ้ยโอ้ยังโดน หมันไส้เว้ย ดิเชเออโอ้ยฮาร์ปี้มึงมึงมานี่มึงจะเอาฮาร์ปี้ อ๋อแล้วไหนล่ะ โอ้โอเคเอาเอาตัวข้างล่างก่อนก็ได้ปะ มึงมาเลยมาตัวเดียวมากูดึงง่ายเลย ยากมากเลยนะการที่จะดึงไอ้โอ้ย โจทย์ พี่กราฟ พี่กราฟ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 มึงมานี่มาพี่กราฟอ่ะพี่กราฟพี่กราฟพี่กราฟน้องพับพอสองน้องพับพอสองกูไม่เอาแล้วมึงมึงโกรธแล้วมึงโกรธแล้วกูล้อมึงเล่นกูเห็นมึงโง่มึงบัฟฟาโลมึงโง่เป็นควายไอ้จ้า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  จ้าจ้าหลังแอนหลังแอน มึงจะพุ่งหรือมึงจะวิ่ง จิ๊บมึงพุ่งกูหลบ กูมองไม่เห็นมึงอยู่ไหน <laughs> มึงอย่าเลยป้าย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงยิงยิงโกรธไหมมึงโกรธไหมมึงโกรธมามึงโกรธวิ่งมาวิ่งมาวิชาล่อวัวกระทิงเอออุ้ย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 มึงยิงกูมึงยิงกูยิงยิงคือยิง เชี่ยปุยยุยป้า ยิงรถสองหลอดอะสองหลอดครึ่งอะโอ้ หลบไม่พ้นอะแบบโดนเฉียวๆก็แรงนะเนี่ย ไม่น่าไปด่ามันเลยอะมันโกรธอะ <laughs> มันโกรธมันพุ่งใส่เลยอะ ก็ไปสิพี่แม่ วับเบิร์บอะไรหน้าประตู เวียนต่อเลย อืม เสียวนั่งเสียวโดดตกจังเลย <laughs> เอ๊ะอันนี้อย่างนี้ป่ะ ฟึบฟึบเริ่มจำทางไม่ได้แล้ว อ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้กะจังหวะนิดนึงค่ะอันนี้ ชึบนี่นี่โอ้มึงมาเป็นคณะกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว มึงมาสักตัวสิกูฟันไม่โดนกูติดหินกูติดหิน โอ้แล้วกูทำไมฟันไม่โดนเนี่ยเอ้ยซื้อเข็มที่ได้ที โอ้ยแล้วไปฟันดอกแรกชอบไม่โดนป่ะอ้าวไม่โดนอีกเฮ้ยจะปั๊บอุ้ยเกือบโดน จะเยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้ยมุมกล้องมันต่ำเว้ย ชึบชึบชึบ โอเคไม่ต้องตื่นเต้นมากก็ได้เฮ้ นี่รอรอรออย่างใจเย็น นี่ชิบะ ไอ้ส สมาธิทำคอมโบนิดนึงฮะจะพยายามทำคอมโบฮะ จะเอากูเหรอจะเอากูเหรอปึ๊บ ชิบะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะไอตัวบินใช่ไหมเนี่ยมุมกล้องมึงจะต่ำไปเลยกูมองไม่เห็นเว้ย เขาจะกลายตัวไอตัวไอตัวเล็กตัวน้อยก่อน อุ้ยซึบปุยซึบปุยซึบปุยจะตกจ้าตกจ้าตกกูจะพุ่งไปไหนของกูเนี่ย เฮ้ยอะไรวะอ๋อโดนในตัวหลัง โดนในตัวน้อยตอด อะไรวะตะกี้ขึ้นไรไม่ทันอ่านด้วยโอ้มุมกล้องก็ต่ำเหลือเกิน มามึงตัวตัวกูแล้วมากูไม่กลัวเลย หากินง่ายเลยทีนี้ อยู่กันต่อเลยฮะ รู้สึก mission นี้เจอบอสนะถ้าผมจำไม่ผิด เราควรเก็บเกรด Devil Trigger ไว้ใช้กับบอส เอ๊ะไม่มีให้กูกูโดดถึงแล้ววะเนี่ย ไม่ถึงวะแล้วกูโดดทำไม อ๋อมันอยู่นี่บ้าจริง <laughs> มองไม่เห็น ไอเราก็ว่าเอ้ยมันโดดไม่ถึงนะเนี่ย <laughs> ไอเราก็โอ้โหมีความมุ่งมานะมากโดดซะงั้นนะ ชึบนี่นี่กินง่ายกินง่าย อย่าหลอกอย่าหลอกโดนหลอกมาหลายครั้งแล้ว <laughs> โอเค เนี่ยฮะมันจะมี โอบอยู่ตรงนั้นเรียกว่าเลดโอบอะแต่ผมโดดไปไม่ถึงอะ <laughs> ไม่เอาแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรอะเพราะของก็ ค่อนข้างโอเคแล้วตอนนี้อย่าใช้เยอะเลยเดี๋ยวจะเป็นการโกงเกมมากเกินไป เพราะเราเล่นมารอบนึงแล้วไง ชึบนี่ถึงแล้วที่หมายหรือเปล่ามันปิดแน่เลย นี่ฮะตัวที่ผมเกลียดที่สุดในเกมนี้เลย ยี่สิบต้องมีสมาธิกับตัวนี้เนี่ยฮะเพราะตัวนี้มันค่อนข้างเกรียน จึ๊ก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  ปึ๊บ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 โอ้ยจะมุมกล้องจะต่ำไปไหนจะต่ำไปไหนจะต่ำไปไหน วิชิบับ อะไรอะไรพี่โปแล้วน้องพี่โปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทางเห็นด้านหลังตะกี้มีไอตัวสีฟ้าไหม ไม่มีนะ เฮ้ยอุ้ยมองไม่เห็น บ้าไอ้บ้าไอ้จะตายแล้ว ต่อตัวเล็กตัวนั้นไปก่อน เฮ้ยจะตกจ้าตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวก่อนพวกมึงใจเย็นก่อนพวกมึงใจเย็นก่อน กูยังไม่สะดวกกูยังไม่สะดวกคุยในตอนนี้โปรดติดต่อมาในภายหลังเมื่อกูว่างเอออากูยังไม่ว่างกูบอกแล้วกูยังไม่ว่าง แม่งเอ้ยเอาอะไรกูนั่งหนาวะ อีมึงอะมึงอะมานี่มา อี จึ๊ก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  มาเลยมาเดี๋ยวสมาธิต้องสู้ เฮ้ย เออ สงสัยไม่ได้แล้วเฮ้ยชึบ มานี่มามานี่มา ใช้ Devil Trigger นิดนึงอะ <laughs> ไม่ใช้นี่อยู่ไม่ได้ มึงอะมานี่มึงอะมานี่ เหลือตัวเดียวอะ อย่าเปรี้ยวนักเหลือตัวเดียวนะอย่าเปรี้ยวนักกูเลือดเหลือแค่นี้เอง <laughs> ครึ่งหลอดสู้บอสจะไหวเหรอวะเนี่ย เดินลงเข้าไปในโลงศพนะฮะโลงศพใครน่าจะเป็นโลงศพใครก็ไม่รู้อะสักคนเนี่ยแหละผมว่านะ จึ๊กจักจึ๊กจักเอ๊ะผมเพิ่มเลือดก่อนดีไหม <laughs> รู้สึกว่าชีวิตเริ่มไม่ปลอดภัยอืมใช้อะไรดี นี้แล้วกันเนาะ พอเลือดน้อยไปสู้บอสลำบากครับอย่างที่เห็นว่าผมสู้ตัวธรรมดาก็เริ่มลำบากแล้วถึงคอมโบเริ่มจะกลับมานิดนึงแล้วก็เตอะ นั่นฮะนั่นแหละครับบอสคือไอตัวที่เราวิ่งเจอในเจอตอน mission ที่สอง เราจะได้สู้กับมันก็งานนี้งานนี้แหละฮะ
Hey, you!
เฮ้ย
Leave her alone!
ออกไปจากเธอนะเฮ้ยอย่างรออ่ะ อุ้ยอย่างรอแต่อย่าพึ่ง จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กกูเรียนรู้โอ้ยโอ้ยลืมไปมีท่านี้ว่ะ พลังมันเกรียนด้วยนะผมว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะระเบิดพลัง เออลืมไปมีอันนี้นี่หว่า ชิบปึ๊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 บพยายามใช้เทคนิคกับมันใช้เทคนิคกับมันใช้เทคนิคกับมัน ไอ้สาหร่ายสไปรุยเนี่ยหน้านี่เราแตะไม่ได้เลยนะครับ เอ้ยโอ้ยโดนสาหร่าย ไม่ไหวละใช้ Devil Finger อัดเลยเว้ย ปึ๊บ ปึ๊บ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  จึ๊กอิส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 อุ้ยชื่อปนี่นี่อ้าวตก หลบท่าตีแต่เสือกตกบ้าเอ้ย มึงต้องวิ่งมึงต้องวิ่ง มึงจะมึงจะวิ่ง นี่ฮะ มึงจะวิ่งมึงจะวิ่งหรือมึงจะมึงจะฟาดมึงจะวิ่งหรือมึงจะฟาดมึงจะวิ่งหรือมึงจะฟาด ยิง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 ด้วยความใจเย็นยิงด้วยความใจเย็นมึงจะวิ่งหรือมึงจะฟาดมึงมึงจะทุ่มเหรอ อุ้ยอย่าวิ่งสิอย่าวิ่งวิ่งก็บอกกูนิดนึง อุ้ยวิ่งเกือบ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  ต้องใช้สมาธิกับการสู้กับบอสนิดนึงฮะ ต้องสังเกตว่า มึงวิ่งมึงวิ่งกูพุ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้เราเข้าใกล้มันไม่ได้เลยฮะ จะสู้กับมันต้องรอให้มันอันนี้หายก่อนรับประกันมึงพุ่งมึงพุ่งหรือมึงวิ่งมึงวิ่งหรือมึงพุ่งมึงโยนมึงโยนไม่บอกมึงโยนไม่บอกกูมึงโยนไม่บอกกูนี่ ถ้ารู้ทริคนี่จะสามารถชนะมันได้ง่ายได้ครับเพราะรอบแรกนี่ผมตาย บอกตามตรงว่าผมตายสู้ตัวเนี้ย
Virgil,
What you
I'm so glad you're here.
I'm so glad you're here.
I, I thought I would never see you again.
ไม่ได้เลยที่พวกฉันจะได้เห็นเธออีก โอ้ท่านแม่ อย่าทำมาตาซึ้งกับผมผมเริ่มชั่วแล้วนะ
Virgil? Virgil?
เวอร์จิลเกิดอะไรขึ้นน่ะ
What's happened?
He's dead.
เขาตายแล้วดันไตตายแล้ว
How?
ยังไงอ่ะ
It was me.
ผมเป็นคนฆ่าเอง
What?
I killed him.
อะไรนะ ผมฆ่าเขาด้วยมือของผมเอง โหหน้ามึงนิ่งแต่มึงพูดชั่วมาก
Killed him?
คุณคุณ ฆ่าเขาเหรอเขาเป็นพี่น้องคุณ
How could you?
นะ
He's your brother.
He was your favorite.
เขาเ ป็นที่โปรดปรานของคุณ
I could never be like him. Always waiting in the shadow, always second best.
ฉันไม่เคยเป็นเลยฉันเป็นเงาของเขามา ตลอด แต่แต่แต่ตอนนี้ไม่แล้ว
Well, not anymore.
ไม่อีกแล้ว แต่
I always loved you equally.
ฉันรักคุณนะ
You saved me from this to break my heart.
คุณช่วยฉันจากสัตว์ประหลาดนั่น แต่ทำให้หัวใจฉันแตกสลาย ทำไม
Look at me, Vergil!
มองฉันสิเวอร์จิ ล
I'm here to say goodbye.
ฉันอยู่นี่เพื่อบอ กว่าลาก่อน
What have you become? We gave you power, and you used it to kill!
พวกเราให้ พลังกับคุณกับคุณ แล้วคุณตอบแทนเราอย่างนี้เหรอ
After everything we taught you!
หลังจากทุกๆสิ่งที่เราผ่านมา
Everything you taught me was wrong.
ทุกสิ่งที่คุณบอกมันไม่ จริง
All you gave me was power, nothing else.
ทั้งหมดที่คุณให้คือพลัง ไม่ใช่อะไร
I brought you into this world, gave you love.
ให้คุณด้วยรักอะไรสักอย่าง
Doesn't that mean anything to you?
ไม่ใช่หมายความว่าแบบนี้
Where's your heart?
หัวใจคุณอยู่ ที่ไหน
I no longer have one, Mother.
ตอน นี้ไม่มีอีกแล้วท่านแม่
No.
ไม่เวอร์จิล
Virgil!
Goodbye.
ลาก่อนท่านแม่
Please!
ได้โปรด
Don't leave me!
อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวเวอร์จิล เริ่มละเริ่มชั่วแล้วฮะตอนนี้กล้าพูดกับแม่ตัวเองเฉยๆเลยว่าฆ่าน้องตัวเองแบบเลือดเย็นมากเลยวะ S A S ใช้ไอเทมหนึ่งครั้งก็เอาไม่เป็นไรฮะถือว่าเพราะว่าสู้กับบอสถ้าพลังเราน้อยเดี๋ยวไล่เล่นใหม่มันจะเสียเวลานะ ก็ใน mission ที่สี่นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ DmC Vergil Downfall นะครับ งั้นก็พบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ สายยันสวัสดิ์ครับ